i อออร่าแบรนด์ถึงกับห้างแตกเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ไปทะคนสนุกลินลี่พันธิรารวมงาน Iora Shining ิ่งออแอรี n e เด r นิวโปรดักต์ลเมื่อวันที่15สิงหาคม2,567ที่ผ่านมาณนะเซนทรันพระรามสองเรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่แห่งปีของ i อ r a ที่ห่างหายจากการปล่อยผลิตภัณฑ์ใหม่ไปหลายปีเพราะว่ากว่าจะพัฒนาสูตรได้แต่ละอย่างไม่ดีจริง CEO ไม่ยอมปล่อยของออกมาขายแน่นอนล่าสุด CEO ตัวแม่อายุน้อยร้อยล้านอย่างแอนรุจิรามาน้อยหรือแอนไอออราทุ่มงบมากกว่า3ล้านบาทจัดทุกอย่างให้อย่างยิ่งใหญ่พรีเมียมพิเศษสำหรับตัวแทนของประเทศไทยและเมียนมาบอกได้เลยว่าห้างแต่ของจริง พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการบุกตลาดสกินแคร์ทุกรูปแบบค่ะสำหรับงานวันนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะที่ศิลปินทุกคนนะคะเข้าร่วมง,งานนี้อย่างออแฮปปี้มากๆนะคะเพราะว่าแฟนคลับมากันเยอะมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณทั้งลูกค้าเมียนมาแล้วก็ลูกค้าในไทยมากๆนะคะที่สนับสนุนไอออร่ามาตลอดค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ให้เกียรติร่วมงานกับไอออลานะคะก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยออพิเศษมากๆนะคะที่มาร่วมงานนี้เพราะว่าแอนตั้งใจมากๆนะคะทุกรายละเอียดก็คือดูงานเองทั้งหมดเลยค่ะ สินค้าที่เปิดตัวไปนะคะเป็นดีเมนทโทเนอร์แล้วก็ลาเมล่าครีมเจลนะคะสองตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายคะ่ะไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์าพาราเบนนะคะช่วยในเรื่องของผิวกระจางใสนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราสุขภาพดีด้วยคะ่ะการตลาดนะคะต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทำมานะคะอย่างที่บอกเลยว่า9ปีเราไม่เคยมีพรีเซนเตอร์เลยนะคะเราขายกันแบบปากต่อปากนะคะแล้วก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำตลอดเพราะฉะนั้นนะคะสินค้าของเรานะคะจะเป็นสินค้าคุณภาพนะคะแล้วก็ราคาที่เหมาะสมค่ะเรายังจะโปรโมทนะคะ ไปแล้วก็สามารถโปรโมทผ่านสื่อต่างๆนะคะทั้งช่องทางโซเชียลทั้งไทยและก็ต่างประเทศค่ะค่ะสินค้าของอโรร่านะคะที่ขายมาตลอด9ปีนะคะแล้วก็เป็นโปรดักต์นางฟ้าของเราเนี่ยมีอโรร่าเจลแล้วก็กันแดดนะคะ2ตัวนี้นะคะอยู่มาตลอดนะคะ9ปีไม่เคยมีพรซเซนเตอร์เลยนะคะแล้วก็เป็นการตลาดที่แทบจะใช้งบน้อยมากๆเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าซื้อซ้ำตลอดค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติค่ะจริงๆแล้วเคยเริ่มกับคุณแอนไปแล้วหนึ่งรอบค่ะแลวนี่ก็คือรอบที่สองแล้วแล้วก็ได้แจตอบรับดีมากๆ จริงๆแล้วแฟนคลับผมมากคือหน้ารักมากจริงๆครับผมก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกแบบหมายถึงว่าชื่นชมเขามากๆนะชื่นชมน้องแอนมากเป็นคนที่แบบเริ่มธุรกิจตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แบบประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เกือบเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเลยขอบคุณนะคะอันนี้หนูเป็นน้องใช่ไหมเป็นน้องคือหน้าเด็กมากๆเลยพยายามอยู่ครับว่าจะได้ที่เพื่ออะไรแล้วแต่ยาระ สำหรับประเทศไทยนะคะเราก็มีตัวแทนจาหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะทั้งเมียนมาในไทยนะคะแล้วก็ทั้งตัวแทนไทยค่ะถ้าตัวแทนไทยนะคะสามารถติดตามช่องทาง t ิกตอ,อกได้เลยนะคะเยอะมากๆนะคะจะมีการออปตะกาติกตอ,อกไว้นะคะแล้วก็เพจไออาร่าไทยแลนด์ค่ะถ้าเมียนมาสามารถติดตามที่เพจไออาร่าเมียนมา by CEO ได้เลยค่ะ